อันนี้เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบไปตรวจสอบชิ้นส่วนหมูแช่แข็งมีเยอะมากค่ะมีทั้งคากิไส้ลิ้น จมูกหางรวมแล้ว 439,599 กิโลกรัมอยู่ภายในห้องเย็นแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ชุดตรวจยึดได้สืบสวนทราบค่ะว่าสถานที่ห้องเย็นนี้ประกอบกิจการลักษณะรับฝากและผลิตจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์เลยเข้าไปตรวจสอบก็พบซากหมูนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ครับ
โดยการนำเข้าสัตว์ชิ้นส่วนหรือซากสัตว์ต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องมีการตรวจโรคจากประเทศต้นทางและประเทศต้นทางต้องไม่มีโรคระบาดด้วยถ้ามีการลักลอบนำเข้าสัตว์หรือว่าตัวสัตว์จะไม่มีการตรวจสอบความปลอดภัยหรือตรวจสอบโรคระบาดก็จะสร้างความเสียหายต่ออุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูของไทยแถมยังเป็นการทำร้ายเกษตรกรทางอ้อมด้วยนะคะเพราะการลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนหมูราคาถูกมาเนี่ยมันก็จะมาแย่งตลาดก็ทำให้เกษตรกร ที่เขาทำมาหากินเนี่ยก็ท้อแท้อาจจะล้มเลิกอาชีพหายไปแล้วก็การกลับมาเลี้ยงใหม่มันก็ยากก็ทำให้ประชาชนเสี่ยงต่อการต้องบริโภคสินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดของกลางทั้งหมดโดยให้ผู้ครอบครองซากหมูดังกล่าวนำเอกสารมาแสดงภายใน15วันถ้าไม่นำมาแสดงภายในเวลาที่กำหนดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ครับ